อุนเหาะกาว่าเอาแม่ นินจาคาถาอัญเชิญ
เหลือเพียงความว่างเปล่า เหลือแต่กล่อง เจ๊กไปไหนวะ อย่าให้พี่ต้องล่าน้องนะเข้าใจไหม อยู่ไหน มานี่เดี๋ยวนี้ ออกมาไอ้เจ๊กเลี้ยว ไม่รู้เหรอวะว่าข้าจะช่วยเจ้าอ่ะ ผมหวังดีกับเขานะเขาเหลือคนเดียวเนี่ย เดี๋ยวก็เจอครับผม มันต้องไปปั่นตรงไหนสักที่อ่ะไอ้หมอเนี่ย อยู่ไหน อยู่ไหน ผมว่าความสามารถพิเศษของตัวนี้มันก็คือการหาตัวนะครับผมว่านะ มันจะเป็นเสียงกรีดร้องอ่ะแล้วผมจะตามได้ง่ายมาก เดี๋ยว แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว มันไปไหนวะไอ้เจ๊ก จะช่วยมึงนะเว้ย วายวายเกมมิ่ง มันเห็นไกลๆว่ะ เจอว่ะ ขอบคุณตีหิตครับผม50 บาทนะชวนเจ๊ก ไปดูปีโป้ <laughs> Thanks for donation ครับผม โอเคมาเด้มาเด้ มาด่ามาด่า ปันปัน yes sir ผมให้มันรอดดีกว่านะไอ้เจ๊กเนี่ย ผมลองช็อตได้เล่นไหม ขอลองช็อตหน่อย <laughs> เจ๊กปั่นปั่นปั่นโอ้ขอโทษขอโทษโอ้เครียดเครียดโอ้ไม่เอานะเครียดโอ้ โอ้โอ้เฮ้ยเจ๊ก เจ๊ก ปั่นปั่น ปั่นปั่นโอ้ขอโทษขอโทษ <laughs> ไปหาหลุมกัน เองจะหากับข้าหรือว่ายังไง หรือให้ข้าอุ้ม ต้องให้ข้าประเคนไหม แอบมีการเปกระดานด้วยโอ้โห เพราะมึงโดดอะไรวะเนี่ย ถีบไม่ได้ บัตรซบเอ้ย หลุมมาหลุมอยู่ไหน เต็ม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  ตัน น่าสงสารจังเลยอ่ะ 25ลงหลุมดิเจอหลุมยัง หลุมอยู่ไหนวะอ๋อหลุมอยู่บนนี้ผมเจอแล้ว มาหลอนหลอนหลอน บนนี้แหละใช่เปล่าไม่ใช่ว่ะกูเห็นกล่องปะโถเอ้ย ทำอะไรอ่ะ รู้สึกเหมือนมันจะกดแก้ได้นะครับ ไอการกังวลอะไรเนี่ย หายัง หลุมอยู่ไหนวะ ผมวิ่งหาหลุมให้เขาดีกว่านะ รู้สึกพอถึงขั้น3อะครับเจอสามารถกดอันนี้ได้นะช่วยแบบช่วยตัวเองอะ ให้มันเหลือแค่ขั้น2อะไรประมาณนี้ เจ๊กเจ๊กเจ๊ก หลุมอยู่ไหนวะ เจ๊กจ๋า เจอแล้วตรงนี้มาเร็ว เจ๊ก ไป ไปเลยไปเลย ลงดิวะ เฮ้ย ไอ้เจ๊ก คิดว่ากูจะปล่อยมึงเหรอ เฮ้ย ทำดีกับเธอเท่าไร เธอไม่เคยหันมาเลี้ยวแล ฟินฟิน โอ้ย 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 โอ้ย